แม่เจ้าคือบ่ตื่นจะเป็นจั่งใดฮะแม่อสมมาอั่นเบิ่งแม่แหน่เลาเป็นจั่งใดบุเลาบ่ลุกบ่ยอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จ้าคุณหมอพอดียายหนูสางแม่จ้า ไอ้บ่ค่อยแข็งแรงเราสงสัยจะน้ำตาลต่ำแม่จ้าเฮ็ดจังใดนี่จ้าคนป่วยอยู่นี่จ้า
ความดันเป็นยังไงบ้างคะ
ไอ้ความดันปกติแม่จ้า
อ๋อน้ำน้ำตาลคุณยายเท่าไหร่
น้ำตาลห้าสิบค่ะ
ทำอะไรบ้างแล้วคะ
เจาะเลือดแล้วค่ะวัดความดันแล้วค่ะให้เบาหวานให้ทาน
ก็ อ่าจะความดันต่อเลยวัดความดันขอขอวัดน้ำตาลอีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ
อืม โอ้ตอนนี้เพิ่มเป็นห้าสิบห้าแสดงว่าการกินน้ำหวานอะไรมันยังไม่ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวหมอจะต้องโทรหาคุณหมออยู่ศูนย์แพทย์อีกทีนึงนะคะ เป็นคุณหมอเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ คุณหมอยี่คะ
ฮัลโหลค่ะว่ายังไงคะ
ขอขอปรึกษาเคสหน่อยค่ะ ผู้หญิงนะคะ อายุเจ็ดสิบเก้าปีนะคะอ่าเป็นเบาหวานนะคะ วินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน แต่วันนี้ ตั้งแต่ตื่นเช้ามามีอาการซึมปลุกไม่ตื่นนะคะ อาจารย์อ่ามีการซึมปลุกไม่ตื่นนะคะอ่าแล้วทีนี้อ่าญาตินะคะก็มาปลุกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้อสมใกล้บ้านมาวัดความดันก็ปกตินะคะ เจาะน้ำตาลนะคะ ตอนแรกได้ห้าสิบนะคะ
ค่ะ
ก็เลยให้ฟีดน้ำหวานนะคะอ่าทีนี้อ่าพี่ติมก็เลยมาดูนะคะ ก็เลยน้ำตาลเจาะซ้ำนะคะได้ห้าสิบห้าค่ะอาจารย์
อ่าดูแล้วแกเป็นเบาหวานแล้วแกมี hypoglycemia นะคะ
ค่ะ
อ่าดูแล้วอาการไม่ค่อยดีเลย คิดว่าเรียกหนึ่งหกหกเก้าค่ะ เพื่อที่จะได้ประเมินสาเหตุ แล้วก็จะได้รักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงศิริลัคนาพระวงศ์ค่ะ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวประจำโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในบทบาทนะคะของสามหมอนะคะ ประจำศูนย์แพทย์วัดหนองแวงพระอารามหลวงโรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ หมอคนที่หนึ่งคือหมออสมนะคะ ที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยเบื้องต้นได้ และถ้าหากพบผู้ป่วยนะคะ ที่มีโรคที่ซับซ้อนหรือว่าอาการที่ซับซ้อน จะส่งข้อมูลและปรึกษามายังหมอคนที่สองค่ะ หมอคนที่สองคือหมอสาธารณสุขค่ะ คือคุณพยาบาลนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ประจำหน่วยบริการปฐมภูมิ และรพสตค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการคัดกรองรักษาเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูกายภาพต่อค่ะ และจะทำหน้าที่ในการประสานระหว่างหมอคนที่หนึ่งและก็หมอคนที่สามค่ะ ส่วนหมอคนที่สามนะคะ คือหมอเวชปฏิบัติครอบครัวนะคะ จะดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะ ตามหลักการของเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ เราก็จะเห็นว่านะคะ การที่เรามีหมอครอบครัวนะคะ จะทำให้ประชาชนในชุมชนของเรานะคะ สามารถดูแลได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อย่างองค์รวมนะคะ รวดเร็วและทัดเทียมค่ะ